สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเรา PGslot6 นะฮะจะมาสอนวิธีการฝากเงินระบบอัตโนมัตินะฮะก่อนอื่นเรากดเข้าไปนะฮะจากนั้นเรากดคัดลอกนะครับ แนะนำนะครับว่าให้เราใช้เป็น K พัดนะครับ หรือธนาคารกสิกรนั่นเองนะฮะนี่พอกรอกเสร็จนะครับ หลังจากนั้น เงินก็จะเข้าสู่ระบบอัตโนมัติให้เลยนะครับ จากนั้นครับเราไปอีกวิธีหนึ่งคือระบบ True Money นะครับระบบแบบ True Money Wallet เนี่ยเราเข้าไปในแอปของ True Money Wallet แล้วก็เติมเงินเข้าไปได้เลยนะฮะสะดวกสบายมาก เดี๋ยวเราไปดูกันที่แอป True Money Wallet นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่เรา Copy ไว้เมื่อกี้นะฮะ ใส่เข้าไปในช่องตรงนั้นนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็มาใส่จำนวนเงินต่อนะครับ ช่องด้านล่างนะฮะเราจะเติมเท่าไหร่ก็ได้ครับ100 บาท 1,000 บาทนะฮะแล้วแต่ผมเติมไป 100 แล้วกันนะครับ จากนั้นครับกดโอนเงินเข้าไปเราจะต้องมียอดอยู่ในบัญชีก่อนนะครับในบัญชี wallet แล้วนะฮะเสร็จปุ๊บ กดต่อไป มันก็จะได้สลิปกลับมานะฮะพอหลังจากที่เราได้สลิปแล้วนะฮะเงินก็จะเข้าสู่บัญชีเราโดยอัตโนมัตินะครับ เราไปต่อกันวิธีสุดท้ายนะฮะแบบนี้นะฮะจะเป็นแบบฝากทศนิยมนะครับ ก็คือเราสามารถกดหมายเลขได้เลยนะครับ ว่าเราจะฝากเท่าไหร่ นะครับ จากนั้นนะฮะเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปเจอหน้าตาของธนาคารที่เราจะต้องโอนเข้าไปนะฮะให้เราเหมือนเดิมเลยใช้ธนาคารของ K พัฒนะฮะซึ่งระบบเนี่ยมันจะเสถียรกว่านะครับเติมเงินผ่านเข้าไปจากนั้นเราก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ